นี่เลยครับเพื่อนๆน้องๆนี่เลยเป็นไงหมดฝนแล้วนะครับฝนเริ่มซาลงแล้วนี่เลยเป็นไงพี่เซียนเอกเพาะปลาเพิ่มอีกสิบบ่อนะครับนี่ไม่ต้องเพาะเป็นฟาร์มใหญ่ๆก็ได้นะทุกคนนี่เพาะแบบนี้นะห้าบ่อสิบบ่อนะครับ อ่าแล้วดูแลดีๆนะบ่อละร้อยตัวสองร้อยตัวนะครับโอ้โห นะนี่สิบบ่อเอาสักบ่อละร้อยตัวสิบบ่อก็พันตัวนะอ่าเห็นไหมครับดูแลดีๆหน่อยสองถึงสามร้อยตัวได้นะครับบ่อใหญ่ๆแบบนี้นะ พี่เสน่ห์ก็ใช้เป็นลังตู้เย็นเก่าครับนี่ไปหาตามร้านของเก่านะครับนี่โคตรถูกอ่ะแหมเป็นไง เนี่ยดูดิเห็นปะ นี่ครับก็เพาะริมรั้วครับเพาะริมรั้วมันจะได้ไม่กินพื้นที่นะครับนี่เดี๋ยวพี่เสน่ห์ก็จะทำฟาร์มของพี่เสน่ห์จะเพาะปลากัดนะริมรั้วยาวไปเลยนะครับมันจะได้ไม่กินพื้นที่ในสวนนะครับนี่ไม่จำเป็นต้องมีโรงเรือนนะนี่ ก็ซื้อนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระเบื้องมาแผ่นหนึ่งมาปิดปากบ่อไว้จบเลยนะแค่นี้เองนะครับเห็นไหมไม่ต้องไปทำโรงเรือนไม่ต้องไปสร้างโรงเรือนให้เหนื่อยนะครับซื้อเอ่อเนี่ยกระเบื้องมาปิดปากบ่อนะครับฝนก็ไม่เข้าแล้วนะน้ำก็ไม่ล้นแล้วสบายแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม